เนาะ ก่อนที่สิเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ก็เป็นมีผู้มามอบโอกาสให้ ด้วยความบังเอิญพี่น้อง บ่รู้จักกันอีก แต่ถือว่าโอกาสในมื้อนั้นมันสุดยอดมากๆ จากการที่ได้รับโอกาสมื้อนั้น มันเฮ็ดให้ข้อยพลิกชีวิตได้หลาย จนที่ตัวเองคิดว่ามันคาดบ่ถึงอะนะ มันอ้วนเกิน เข็มขัดมันสั้น มันเลยคาดบ่ถึงเนาะ บ่คิดว่าสิมาได้ไกลปานนี้พี่น้อง ในเบื้องต้นก็บ่คิดว่าตัวเองสิเฮ็ดได้ บ่คิดว่าตัวเองสิทำได้ ณ มื้อนี้ขอขอบคุณผู้นำผู้บริหารหลายๆ ท่าน ที่ให้โอกาสขึ้นมาแชร์ประสบการณ์เนาะครับ เป็นหยังชาวนาคือข้อยจั่งได้มายืนอยู่เวทีหม่องนี้ เป็นหยังจั่งได้ทำธุรกิจแบบนี้ เป็นหยังจั่งเดินธุรกิจมาฮอดมื้อนี้ได้ส่ำนี้ หลายๆ คนบอกว่า ไอ้หอยลาวเก่ง คันบอกว่าเก่งในเรื่องชาวนาสิยอมรับเรื่องเฮ็ดนา แต่เรื่องธุรกิจบ่เก่งพี่น้อง แต่ข้อยประทับใจหม่องนี้ ที่ข้อยประทับใจที่สุดคือสี่ห้าตัวช่วยของบริษัทนี้เนาะ ที่ เอ้า มาถอดจากไหน ขออนุญาตครับท่าน ขออนุญาตครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ห้าตัวช่วยของบริษัทนี้ ที่ผมต้องเดินธุรกิจนี้มาได้ย้อนตัวนี้พี่น้อง ชาวนาก็เฮ็ดได้ ไผก็เฮ็ดได้ ตำรวจ ทหารเฮ็ดได้คือกัน เพราะมันมีระบบตัวเดียวกัน ตัวช่วยแรกครับ วงกลมอาจสิบ่งามเลยเด้อ ตัวช่วยแรกคือบริษัท BUG บริษัท BUG คือหยัง คันชาวนาบ่รู้จักได้ BUG คือหยัง ไม่รู้ครับ แต่บริษัท BUG มีหน้าที่นำเข้าสินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์ NSF เบื้องต้นบ่รู้จักว่า NSF คือหยัง แต่คุมื้อนี้จากผู้บริหารเพิ่นบอกว่า อย. โลกกับโลกนำเพิ่นเนาะพี่น้อง สุดยอด อาหารเสริมเพิ่นบอก สองคือกฎหมาย บางคนบอกว่า โอ้ย ย้านมันผิดกฎหมาย เขาก็บอกว่าบริษัทนี้ตั้งมาแล้ว 20 ปีได้ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง จดทะเบียนจากสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่นบอก ตรงนี้มั่นคงมาได้ 20 ปี มั่นคงบ่ หลายคนก็บอกว่า เออ มั่นคงเลยเนาะ เขาบอก
ตรงกลางเลยค่ะ
สามคือธุรการ
ฝั่งหน้าเวที
ธุรการ โรงงานบ่ต้องสร้าง ลูกจ้างบ่ต้องมีพี่น้อง บัญชีบ่ต้องเฮ็ด หน้าร้านบ่ต้องซอกทำเลบ่ต้องหา บริษัทจัดเก็บให้เฮาทั้งหมด เฮามีหน้าที่หยังล่ะ อ๋อ หาแต่คนสร้างแต่ผู้นำ เฮ็ดเงินอย่างเดียว รวยว่ะ
โอ้
บางคน ເຮົາລວຍອີ່ຫຼີບໍ່? ເອົ້າ ຄັນບໍ່ລວຍ ເຮົາຊິໄດ້ລົດຮອດສອງຄັນບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງລວຍ? ທີ່ຂ້ອຍມັກທີ່ສຸດໝ່ອງນີ້ເລີຍ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍລວຍ ເງິນ. ມັກບໍ່? ມັກແນ່ເນາະ. ຄູຮັບເງິນເດືອນເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍນັ້ນຮັບແປດເທື່ອເດືອນໜຶ່ງ. ເຮົາຈ່າຍອັງຄານສຸກ ອັງຄານສຸກ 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 ແປດເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ລວຍບໍ່? ຈ່າຍແບບໃດລະ? ອັນນີ້ຄືລາຍວັນ ແລະຍັງມີວັນທີ 10 ອີກ. ນີ້ວັນທີ 10 ຄືລາຍເດືອນ. ຈ່າຍແບບຊາລາຣີ SAL. ຖາມວ່າຮູ້ຈັກບໍ່ SAL? ບໍ່ຈັກໃດ໋. ເພິ່ນບອກມາ ຂ້ອຍກໍເວົ້າແນວນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ເຂົາບອກວ່າ ເຂົາບອກວ່າ ໃຫ້ເອົາອັນນີ້ເດີໄປຍື່ນ ບັດຢາກໄດ້ລົດ ໄປຍື່ນລອງເບິ່ງ ຄັນບໍ່ເຊື່ອ. ຄືກັນເລີຍກັບເງິນເດືອນຄູ ຂ້ອຍກໍເລີຍເອົາໄປຍື່ນ ຂ້ອຍກໍເລີຍໄດ້ລົດປ້າຍແດງຂີ່. ອັນນີ້ຄືໂຕຊ່ວຍແລກ. ນີ້ຄືໂຕຊ່ວຍທີສອງຄັບພີ່ນ້ອງ BRP. ໝ່ອງນີ້ບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເງິນເລີຍເດີ ຊິເຈົ້າຈະຖ້າເອົາເງິນໄດ້ໝ່ອງນີ້ ບໍ່ໄດ້. ສິນຄ້າກໍບໍ່ມີ ແຕ່ມັນເປັນລະບົບ ຫຼືເວົ້າງ່າຍໆຄື ຂ້ອຍເປັນຊາວນານີ້ ເຮັດທຸລະກິດບໍ່ເປັນ ແຕ່ໝ່ອງນີ້ລະເບີເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ເງິນ. ເຂົາເອີ້ນວ່າໂຮງຮຽນ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ເຂົ້າໄປຮຽນຮູ້ຈາກລະບົບ ຈາກຜູ້ນຳຫຼາຍໆຄົນ. ຮຽນຈາກໃສລະ? ຮຽນຈາກຊີດີພີ່ນ້ອງ ຮຽນຈາກຊີດີ ຫຼືຢູທູບ. ຄຸມື້ນີ້ຊີດີບໍ່ຄ່ອຍມີ ເຮົາກໍເບິ່ງຢູທູບເອົາ ເປີດຢູທູບເອົາ. ໃນໂທລະສັບມີ ຫຼາຍໆຄົນມີ ເຈົ້າກໍມີຄືກັນ ເປີດເບິ່ງເລີຍ ມາ ເອົາມາ ຊິເປີດໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ກໍເອົາໂທລະສັບເຂົ້າມາແລ້ວກໍເປີດ ຫຼືອ່ານໜັງສື ໜັງສື. ບາງຄົນບອກວ່າ ໂອ້ຍ ເຮັດນາກໍເມື່ອຍແລ້ວ ຍັງມາໃຫ້ອ່ານໜັງສືຢູ່. ເອົ້າ ຂ້ອຍກໍເມື່ອຍຄືກັນເຮັດນາ ແຕ່ຂ້ອຍຕ້ອງອ່ານ ເພາະວ່າເຮັດແນວໃດລະບໍ່ອ່ານບໍ່ໄດ້. ຄັນບໍ່ອ່ານຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເດືອນລະ 7-8 ໝື່ນ ໄດ້ເດືອນລະແສນ. ອ່ານບໍ່ບາດນີ້? ອ່ານເນາະ. ເພາະສະນັ້ນອ່ານເດີ. ຂ້ອຍຊິເອົາໜັງສືໃຫ້ອ່ານ ໜັງສືລະບົບຂ້ອຍນີ້ຂ້ອຍມີຢູ່ ດຽວຂ້ອຍຊິເອົາໃຫ້ອ່ານເດີ. ຫຼືບໍ່ກໍເຂົ້າໄປ ເຂົາຟັງຊັນພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນຢູ່ວານອນ ວ້າ ສຸດຍອດ ຜູ້ບໍລິຫານລະດັບຫຼັກແສນຫຼັກລ້ານມາ ມື້ອື່ນຢາກໃຫ້ໄປນຳກັນເນາະ. ໄປບໍ່? ໄປ. ຄັນໄປມື້ອື່ນນີ້ຊິເຈົ້າລົງມາ ໂອ້ຍ ຢ່າໄປເວົ້າເງິນເດືອນ ສ່ຳເງິນເດືອນ ຜອ ນະ ຂ້ອຍນີ້ກວ່າ ຜອ ອີກ. ເ หรืองานระบบอีกหลายงาน อันนั้นเฮาจะพาเว้าไปมื้ออื่นซะก่อน ส่วนสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดจั่งเว้ากัน นี่คือตัวช่วยที่สอง ตัวช่วยนี้คือตัวช่วยที่สามพี่น้อง ตลาดแมงโก้มาร์เก็ตเปิดใหม่ ข้อยก็บ่ฮู้หรอกว่าแมงโก้มาร์เก็ตมันเป็นแบบใด เพราะข้อยก็คนใหม่คือกัน แต่เขาเพิ่นบอกว่าเป็นตลาดออนไลน์ซื้อง่ายขายคล่องอยู่หม่องนี้นี่ ซื้อแบบไหน ซื้อผ่านโทรศัพท์นี่ หรือแค่โพสต์กับแชร์ก็สามารถเฮ็ดเป็นธุรกิจได้ เพิ่นบอก ข้อยกำลังศึกษาคือกัน คันอยากรู้จักไปนำกันเนาะ ไปถามเพิ่น ข้อยชาวนา อันนี้คือแมงโก้มาร์เก็ต ตัวช่วยที่สาม ส่วนตัวนี้คือตัวช่วยที่สี่ ป๊าด ชาวนาที่ข้อยมักขนาดคือทีมพี่น้อง ทีมคือไผ ทีมคือข้อยนี่แหละ มาชวนเจ้าอยู่นี่ ข้อยนี่แหละเป็นทีม คันสิเว้าหาคนอื่นเขาบ่ได้มา ไปเว้าหาเขา เขาเจ้าก็บ่เชื่ออีก ข้อยนี่คือทีมเจ้า ข้อยนี่แหละเบอร์สิพาเจ้าเฮ็ด ในเบื้องต้นน่ะ ทีมจะเป็นคนแนะนำ แนะนำ แนะนำแบบใดล่ะ เอา ให้เฮาเฮ็ดแบบใด ทีมนี่เบอร์สิเป็นคนบอก แนะนำ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ และพาข้อยทำ คือคนที่แนะนำข้อย เขาเอิ้นว่าเป็นทีมขึ้นไปอีก อัพไลน์ ผู้บริหารหลายๆ ท่านที่อยู่ในบริษัทที่เขาสำเร็จ เขาเอิ้นทีมพี่น้อง นี่ เขาพาเฮาเฮ็ด พาข้อยเฮ็ดจนฮอดคุมื้อนี้ ข้อยมักขนาดอันทีมนี่ สี่ตัวซอยนี่ เฮ็ดให้เฮาประสบผลสำเร็จแล้ว 70% ป๊าด คันแม่นนักเรียนแบบเกรด 3 เขาว่าผ่านแล้ว เจ้าเป็นฮอดครู ข้อยเป็นชาวนา ข้อยก็ยังเฮ็ดได้ อย่าพาไปคิดมันหลาย ไปฟังซะก่อนเนาะ และบัดนี้สำหรับคนใหม่ล่ะ นี่ เหลือแค่ 30% อยู่หม่องนี้ สิเป็นไผก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้า ไปมื้ออื่น ไปวานอนนำกัน ออกรถออกมานี่ เจ้าอาจสิได้คือข้อยได้ บ่เคยคิดว่าสิได้ป้ายแดง ข้อยก็ได้ เอ้า คนใหม่มีหน้าที่หยัง คนใหม่ เจ้าบ่ได้ให้เจ้าเฮ็ดหยังได้ แค่เรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ได้บ่ ได้เด้เนาะ ข้อยก็ยังเรียนรู้คือกัน คุมื้อนี้ขนาดว่าไปเห็นแล้วข้อยก็ยังได้เรียนรู้อยู่ เพราะว่ามันได้ฮอดเดือนละ 7-8 หมื่น เดือนละแสน ข้อยยังบ่พอ ข้อยจะได้เดือนละ 5-6 แสนคือโค้ชข้อย ล้าน ข้อยก็เลยต้องเรียนรู้พี่น้อง
เออ
อันนี้คือการเจ้าเป็นคนใหม่ไปฟังแล้วถ้าเรียนรู้ไปนำกัน ร่วมทีมไปนำกันเจ้าอาจจะรวยกว่าข้อยก็ได้
อืม
เจ้าอาจจะเก่งมีศักยภาพกว่าข้อย รวยกว่าข้อยเรียนรู้และยอมให้สอนเพิ่นบอกว่ายอมให้สอนได้ไหม บางครั้งคนที่มาแนะนำเขา เขาอาจจะ เป็นเด็กน้อย หรือเป็นชาวนาคือข้อยนี่บริษัทนี้เพิ่นบอกว่าระบบเพิ่นบอกว่ายอมให้สอนได้ไหม แค่ยอมให้สอนได้เจ้าก็รวยได้แต่เจ้ายอมให้สอนบ่ได้เจ้าก็ไปเฮ็ดของเก่าเจ้าพุ่นเลยเนาะ บ่ต้องให้ข้อยสอน
เออ
ยอมให้สอนได้ไหมถ้ายอมให้สอนได้นะครับโอเคพี่น้องและอดทนได้ไหม เขาบอกว่าอดทนและยืนการกับหนึ่งบ่เกิน2 ปี คุณจะมีรายได้เดือนละแสน อดทนได้บ่
ได้
แค่เรียนรู้ร่วมกับทีมยอมให้สอนเท่านั้นครับ ค่อยคือกันเข้ามาบ่เป็น เฮ็ดก็บ่เป็นไปแบบใดก็บ่เป็นแต่เพิ่นบอกว่าพี่หอยไปนครค่อยไป พี่หอยไปสกลค่อยไป พี่หอยไปวานอนค่อยไปอันนี้คือการเรียนรู้เพิ่นบอกว่าร่วมกับทีมคือทีมเขาบอกให้ไปเฮาก็ไปซ้ำนี้ก็เฮ็ดให้เฮาประสบผลสำเร็จได้แหละพี่น้อง ไปนำกันเนาะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆพี่น้อง
ยอดยอด